สวัสดีค่ะท่านผู้ชมไม่อยากพากท่านผู้ชมไม่อยากพากไม่อยากพาก มอยลายแล้วพี่น้องมอยลายแล้ว
Send money? Send money? Yes. PayPal?
ขายของท่านผู้ชมมาขายของท่านผู้ชมจากท่านผู้ชมเลยก่อน
พี่จ๋าขอน้องขอถุงหน่อยจ้ะ
ลาบเนื้อค่ะ12 เหรียญมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
ข้าวเหนียวบ่ล่ะข้าวเหนียวบ่
แล้วก็มีเนื้อแดดเดียวค่ะ เอาลาบเนื้อเนาะโอเคค่ะ อันนี้ปนจากปนปนปลาร้าปนปลาบ้านเราน่ะน้ำพริกปลาร้า12ค่ะ
Chicken.
จ้าข้าวเหนียวรับไหมพี่ ถุงละ2ค่ะถุงละ2เอากี่ถุงคะ2ถุงนะคะโอเคค่ะ แล้วก็อะไรนะคะ เนื้อด้วยใช่ไหมโอเค24 28ค่ะ แม่โทษถูกไหมเนี่ย 28ค่ะ28ทอนเท่าไหร่ลูก แบงค์50
22ค่ะ
ทอน22ใช่ไหม จะออก YouTube นะคะท่านผู้ชมเนี่ยแม่ค่ะแม่บริเต็มท่านผู้ชมทอน22ใช่ไหมลูก ขอบคุณนะคะ ถ้าทอนผิดก็กลับมาว่ากันใหม่นะคะ มีวิดีโออยู่ แม่ค่ะความจำเต็มนะผู้ชม ต้องให้ลูกค้าคิดเงินเอาเลยหายเท่าไรก็หายว่าได้สอนหรอกความจำมันเต็มแล้วศิลาออกอยู่แบบ มันตีถุงยากท่านผู้ชมเนี่ยถุงเนี่ยมันตียากเธอเกินเนี่ย
นางทุกวันนี้ตีกับถุงใช่ไหม
ตีแต่ถุงเนี่ย
มือหนูเหนียวมาก
เออ เราจะไปเอามือไปแตะน้ำลายมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออมันต้องตีมาแต่ว่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรื่องเงินค่อยว่ากันนะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ ฮะอยู่ตรงนั้น เนี่ยมันต้องใส่อย่างนี้ลูกเนาะเนี่ยเราก็ห้อยไว้โอ้ย เราทำไมฝึกจังอ่ะ ศิลาออกจากการตีถุงอยู่เนี่ยคนนี้เขาเคี้ยวร่องไล่อยู่สิมาถ้าจะตีถุงอยู่เนี่ยเออกันสิเนี่ยบ่า แม่งบอก เดี๋ยวรอบหน้าเราจะเอามีดนตรีด้วยเราก็โอ๊ยพอใส่ไม้เราก็ร้องเพลง โอ๊ยบ่ได้แดกหรอกบ่ได้ขายหรอกท่านผู้ชม ยุง ฮะ นี่อะไร กลัวมันหลวดกลัวมันลุก เนื้อหมดแล้วใช่ปะ หมดแล้ว
แม่12 เหรียญเอามา
12ทอน12อยากจะบอกว่าถุงแม่ขาดเลยแม่ขาด <laughs> ถุงแม่ขาดท่านผู้ชมเห็นวิดีโออยู่เลย
ใช่คนในร้านเนี่ยเยอะ
กระเป๋าหน่อยมันจกกันมาท่านท่านผู้ชม
สวัสดีครับพี่ไก่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คนร้ายหลายขนาด
สบายดี ไม่ได้เจอนานมาก
เอาพี่จิ๊บไปแล้วเหรอ